โอเคครับ ตอนนี้อยากจะถามทุกๆคนว่าต้องส่งฝาไอวี่กี่ฝาถึงจะได้มาเชียงใหม่ด้วยกันเอาเริ่มจากคนแรกเลยเมื่อกี้ถามไปได้ข้อมูลว่าตกใจมากส่งกี่ฝานะ
15,000 ฝาค่ะ
15,000 ฝา อู้ แล้ว โทษนะครับ กินกี่ขวดครับ กิน 15,000 ขวดเลยเหรอครับ
ซื้อนี่ก็เป็นปี
วันหนึ่งเข้าห้องน้ำกี่รอบครับเนี่ย
ตายแล้ว
ต้องฉี่กันทุกชั่วโมงแน่เลยเนี่ย ดูกัน
ไอวี่
ช่วยๆกันกิน
ช่วยกันกินเหรอฮะ ก็คือสองท่านนี้คือร่วมกัน 15,000 ฝา แล้วก็ได้มาสุดยอดมากๆเลย จากราชบุรีใช่ไหมครับ แล้วจากปทุมมั้งครับปทุมกี่
ของพี่ห้าค่ะ
5 ฝาเท่านั้น
ฝา
เห็นไหมปริมาณไม่เกี่ยวนะ ปริมาณไม่ใช่สิ่งสำคัญนะจ๊ะ
ก็อยากมากับพี่โดมก็เลยต้องส่ง
15,000
ไม่
เยอะ
เน้นๆไปเลยนะ เอาให้มันรู้ไปถ้าไม่ได้เนี่ย โอเค ขอแถวหน้ามั่งครับ แถวหน้า
200 กว่าฝาครับ
200 กว่าฝาก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่เยอะอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็แล้วก็ได้มาด้วย สุดยอดเลยนะครับ นี่จังหวัดอะไรนะครับ ขอโทษนครนายกนะครับ แล้วปลาจีนของเราบ้างครับ
ครับมาด้วยกันครับ
ออกมาด้วยกันก็คือ 200 ฝาเนี่ยเราได้มาด้วยกันมาเป็นคู่กัน
ครับ ครับผม ครับ
เคยคนนี้ไม่กินแรงเพื่อนไม่ได้กินเลย
ไม่ครับผม
ปล่อยเพื่อนส่งอย่างเดียวแล้วก็มาด้วยเลย
ครับ ครับ
นั่นแหละเป็นคนดีนะครับ แถวหลังครับ แถวหลังแล้วกรุงเทพครับ ขออนุญาตถามนิดนึงว่าส่งกี่ฝาครับ100 กว่าฝาแล้วได้มาเลยอู้ก็ถือว่าโชคดีมากเลย ปริมาณไม่เกี่ยวนะจ๊ะ ขอย้ำอีกทีนะ ปริมาณไม่เกี่ยวเลย ก็วันนี้เราเป็นรถคันที่1นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยทริปนี้ต้องสนุกแน่เลย ผมว่า น่าจะได้ประสบการณ์ดีๆ ได้รูปถ่ายดีๆกลับไปเยอะเลย
ครับผม รูปถ่ายดีเพราะมีพี่โดมนี่แหละครับผมว่า
เยี่ยมครับ <laughs> เยี่ยมครับเยี่ยม สุดยอดเลยทุกคน
15,000นี่เต็มกระบะแล้วมั้งคนเดียวอ่ะ